เดี๋ยวรออีกสักครู่รออีกสักครู่นะครับ นี่คือการให้กำลังใจนะครับเรามาพบหน้าค่าตากับพี่น้องประชาชนในวันนี้นี่ในนามของพรรคก้าวไกลในบรรยากาศเวทีหาเสียงเลือกตั้งซ่อมนะครับพี่น้องประชาชนวันนี้มากันอย่างมืดฟ้ามัวดินแล้วก็สสพรรคก้าวไกลจากทั่วทุกสารทิศนะ ทั่วทุกสารทิศยืนนะอ้าวขอเสียงสสสายใต้เร็วๆเพิ่งไปเดินเสียงมาเดินเดินสายหาเสียงมาอ้าว สายเหนือสายเหนือเออสายเหนือนู่นพี่เติร์ดกันพงศ์พี่มานพนู่นมาลงจากดอยมาเลยอ้าวสสสายภาคกลางอ้าวกทมสสกทมส่งเสียงหน่อยภาคกลางนครปฐมอยู่นี่นครปฐมนะครับ แล้วก็สสบัญชีรายชื่อสัดส่วนแรงงาน แอล จี บี ที คุณรังสิมันต์โรมอยู่ทางด้านนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บเดียวนะครับขออนุญาตแป๊บเดียวเชิญพี่จ้อนครับ มาถ่ายภาพด้วยกัน อ่ะซ้อนไหลหน่อยซ้อนไหลหน่อย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับสสพรรคก้าวไกลทุกท่านนะครับเดี๋ยวก่อนจะถึงคิวทุกท่านนะครับตอนนี้ขอเชิญลงจากเวทีก่อนพักเหนื่อยกันได้นะเชิญลงจากเวทีก่อนพักเหนื่อยกันได้คือโค้งแรกเนี่ยโค้งแรกเนี่ยเราเรียกขึ้นมา test เวทีเท่านั้นเองว่าแข็งแรงหรือเปล่านะโค้งแรกเราเรียกขึ้นมา test เวทีเท่านั้นเองว่าแข็งแรงหรือเปล่า นะครับขอรบกวนพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้เรามีคนที่ทุกท่านคิดถึงผมเข้าใจดีว่าทุกท่านคิดถึงอย่างมากนะครับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจวันนี้มาให้กำลังใจถึงขอบเวทีมา ฟังการปราศัยของคุณเพชรกรุณพลที่เราส่งเลือกตั้งซ่อมในเขตจตุจักรหลักสี่วันนี้แต่ขอรบกวนนิดเดียวครับเพื่อเข้าบรรยากาศในการปราศัยนะครับขอรบกวนถ่ายรูปหลังการปราศัยจบนะครับรับรองว่าอยู่ถึงอยู่ถึงยกเก้าอี้ตัวสุดท้ายแน่นอนนะอยู่ถึงยกเก้าอี้ตัวสุดท้ายแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ผม เดินทางหาเสียงมาตั้งแต่สนามภาคใต้สองสนามมายังจตุจักรหลักสี่ เราเปิดศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ด้วยการเลือกตั้งซ่อมนะครับเมื่อวันที่ สิบหก ที่ผ่านมาภาคใต้สองสนาม และวันที่ สามสิบ ที่กำลังจะเข้ามาถึงนะครับวันที่ สามสิบ ที่กำลังจะเข้ามาถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านเลือกเบอร์อะไร เบอร์อะไร เบอร์อะไร เบอร์อะไรนะ โอ้โหเสียงเดียวกัน พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเบอร์หกเพชรกรุณพลวันที่สามสิบนี้ครับวันที่สามสิบมกราคมนี้ที่เราจะได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอีกครั้งในการเลือกตั้งซ่อมพี่น้องประชาชนรู้ไหมว่าทำไมถึงต้องไปเลือกตั้งซ่อมในวันที่สามสิบนี้เพราะอะไร ทั้งทั้งที่รัฐบาลลุงตู่ยังไม่ยุบสภาเลยทำไมต้องไปเลือกตั้งซ่อม เพราะอะไร เพราะอะไร ก็ศาลเขาสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ออกจากหน้าที่แล้วก็ มีคำสั่งไม่เคยเป็นสสมาก่อนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อคุณสมบัติของสสสิ้นสุดลงเราก็ต้องเลือกตั้งสสแทนตำแหน่งที่ว่างลงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมาส่งคุณเพชรกรุณพลซึ่งเป็นคนพื้นที่อยู่ในเขตจตุจักรมาตั้งแต่เด็กๆทำธุรกิจอยู่ในพื้นที่นะครับสสพรรคก้าวไกล สืบเนื่องจากอนาคตใหม่เมื่อครั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรามีสสเขตด้วยกันทั้งหมดสามสิบคน สามสิบคนของสสเขตพรรคอนาคตใหม่เดิมจนมาถึงพรรคก้าวไกล
โอเคตั้งได้เลยอย่างเนี้ย
เราก็มีการทำงานในรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะครับ วันนี้พี่น้องประชาชนก็ได้เห็นแล้วว่าการทำงานของสสพรรคก้าวไกลตลอดสามปีเต็ม ไม่ว่าจะในสภา นอกสภา เราต่อสู้ นะครับ เราต่อสู้กับทุกอำนาจทุกอิทธิพล ทั้งในสภาและนอกสภา ตลอดสามปีเต็มแห่งการต่อสู้เรียกร้องเพื่อพี่น้องประชาชนทุกคน เราจะเห็นได้ว่า อำนาจของฝ่ายบริหาร อำนาจของรัฐบาลที่สืบทอดอำนาจ วันนี้เดินทางมาถึงจุดหักเหอีกครั้งหนึ่ง เดินทางมาถึงจุดแตกหักอีกครั้งหนึ่ง และครั้งนี้พี่น้องประชาชนจะได้ส่งเสียงส่งสัญญาณผ่านคูหาเลือกตั้ง ผ่านบัตรเลือกตั้ง ที่จะสะท้อนเสียงของพวกเราได้มากที่สุด กำแพงคูหาเลือกตั้งจะเป็นกำแพงที่แข็งแรงที่สุดที่จะปกป้องพวกเราจากภัยอันตรายทั้งปวง และบัตรเลือกตั้งจะเป็นการส่งเสียงส่งสัญญาณได้ชัดเจนที่สุดว่าพี่น้องประชาชนคนในประเทศนี้คนในจังหวัดนี้คนในพื้นที่นี้ ที่รับฉันทามติจากคนทั้งประเทศ เพื่อที่จะแสดงออกว่าพี่น้องประชาชนคิดอย่างไร พี่น้อง